เอ้ย yo what's up man กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนะครับใน KVz Channel นะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับซีรีส์ที่ห่างหายไปนานนั่นก็คือซีรีส์เกมสุดหลอนสุดอินดี้นะครับกับ The Lights Went Out แสงที่หายไปนั่นเองนะครับโอ้โหซีรีส์นี้ห่างหายไปนานมากนะครับหลายเดือนแล้ว วันนี้นะครับได้มีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็อาจจะมีลงเรื่อยๆนะครับใครที่ชอบซีรีส์นะครับอย่าลืมที่กดไลค์ subscribe ให้กับ KVz ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนั่นเอง and without further ado let's go โอเคครับ เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับทุกคนกับ The Lights Went Out นะครับตื่นเต้นมาก ว้าวเปิดมาครับ cutscene Damn damn My name is Oliver ผมชื่อว่า Oliver และในเรื่องนี้มันยากที่จะเล่ามากนะครับ It's not easy to tell the story นะครับ เรื่องนี้มันยากที่จะเล่าให้ทุกคนเข้าใจนะครับ I work night at a gas station นะครับ ผมทำงานกะดึกในที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง Every day I took the same routine with my car นะครับ ผมจะต้องรับรถที่เข้ามาในปั๊มในทุกๆคืน แต่ว่าคืนนั้น but that night I discover what hell is ผมได้ค้นพบกับนรก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะในคืนนั้น And that's how the lights went out และหลังจากนั้นคือแสงสว่างในจิตใจผมก็ได้หายไปโอ้ damn นะอันนี้เพิ่มเติมไปนะ The lights went out นะครับ เพิ่มแบบแสงสว่างในตัวไง เพราะมันเป็นค่ำคืนนะครับเขาอาจจะพูดถึงแสงที่มันแบบอันนี้ I stopped on the road to take a piss ผมได้จอดรถลงแล้วก็เข้ามาแล้วก็ไปที่ทุ่งหญ้าไปฉี่นะครับ I was already late for work ผมทำงานสายแล้ว ผมก็ต้องขับรถต่อไป อันนี้จะ keep โอเค อันนี้คือออกมาฉี่นะออกมายี่ฉี่แล้วกันฉี่แล้วกัน piss นะครับ piss ในที่นี้นะครับ piss ตัวนี้แปลว่าฉี่นะครับนะก็คือแบบเขาเรียกอะไรนะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ ปัสสาวะปัสสาวะอ้าวภาษาไทยปัสสาวะนะครับ แล้วต่างประเทศก็ใช้ piss นะครับนะแต่คำว่า piss นี้ก็สามารถที่ใช้เป็นคำโกรธได้นะ piss me off you piss me off เนี่ยโอเค get in the car press E โอเคเฮ้ยแต่มันมืดมากเลยนะทุกคน โอเค สตาร์ทรถครับได้ขับรถวะติดไหมนะเอาไม่ติดเอา what the hell โอเค มันจะไม่ติด อีกทีนึงเอ้ย ไม่ได้หรอ อันนี้คือไปทำงานสายแล้วนะโอลิเวอร์ เริ่มเวอร์แล้วอู้ยได้ขับรถแล้วเว้ย โอ้โหรถโคตรตึงนะปรืนต่างประเทศเขาขับเลนขวาปะโอเค ผมขับเลนซ้ายแล้วกัน <laughs> ผมยึดแบบไทยนะการจราจร โอเค working at night is not easy การทำงานกลางคืนเนี่ยมันไม่ง่ายเลย It seems like I always tired นะครับ ดูเหมือนว่ามันจะแบบฉันรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลานะครับในการทำงานกะกลางคืน แน่นอนอยู่แล้วนะ คนเรามันต้องนอนใช่ไหมกลางคืนนะครับ ใครทำงานกะกลางคืน คอมเมนต์ได้นะครับผมนะ ว่ามันเหนื่อยขนาดไหน I should have taken my car to the mechanic นะจริงๆ ฉันควรจะเอารถไปซ่อมซะบ้างเนี่ย It has been showing defect for a long time เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจะติดแล้วนะครับสตาร์ทรถไม่ค่อยจะติดแล้วเออ มันใช้เวลานานเกินในการสตาร์ทรถนะครับ รถรุ่นอะไรเนี่ยฟอร์ดหรือเปล่าดุดันไม่เกรงใจใครนะ but I wasn't used to solving my problem so quickly แต่จริงๆฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยจัดการปัญหาทันท่วงทีหรอกนะ I was settled and following a routine นะครับก็คือปล่อยๆไป ว่างวันไหนก็ไปทำนะครับ เออ ประมาณนี้นะ นี่เสียงรถเราเหรอวะเอ๊ะข้างทางมีหิ่งห้อยด้วยอ๊ะโอเค รู้เรื่องโอลิเวอร์ Oh shit man โอเคมึงควรเอาไปซ่อมจริงๆว่ะ <laughs> นายควรซ่อมรถนะ จริงๆ เออ โอเค press E โอ้ผมต้องออก I was desperate นะครับนะ หมดหนทางและ desperate นะ I didn't know what to do ไม่รู้ต้องทำยังไงแล้ว This road is a long and inhospitable นะครับ ก็คือยาวแล้วว้าเหว่มากนะครับทุกท่าน เออแล้วมันมืดอ่ะโอ้แล้วมันมืดมากทุกคน ผมมีไฟฉายไหม Do I have any flashlight นะครับ desperate นะครับ ก็แปลว่าแบบว่าเขาเรียกอะไรอะหดหู่อะเออ โอเค ผมจะต้องเดินไปตามทางหรือเปล่าโอ้มีดวงจันทร์ด้วยครับแอบแล้วจอดรถไว้อย่างงี้นะ โอเค น่าจะต้องไปขอความช่วยเหลือหรือเปล่านะ แต่มันมืดมากนะทุกคน ผมจะให้ดูเป็นเส้นตรงกลางถนนแล้วกันทุกคนเผื่อจะได้เห็นจอว่ามันแบบไม่ได้มืดเกินไปดูพระจันทร์ไปด้วยนะครับ โอเค then I remember there was a house near here และฉันก็จำขึ้นมาได้ นึกขึ้นมาได้ว่ามีบ้านใกล้ๆนี้ I see it every day ผมเห็นมันทุกวันเลย จริงหรือเปล่าโอลิเวอร์ แล้วบ้านใครเองรู้จักหรือเปล่าล่ะ เองจะไปเข้าบ้านเขาเหรอ บ้าหรือเปล่าโอลิเวอร์ เข้าบ้านคนอื่นนะ แต่อาจจะไปขอความช่วยเหลือนะครับ เป็นไปได้ เป็นไปได้ possibly นะครับ โอเค เราเดินไปตามทางก่อน แล้วเราจะรู้ยังไงว่าบ้านแม่งอยู่ไหนวะ มืดขนาดนี้ไม่เอา flashlight มาด้วยวะโอลิเวอร์ โทรศัพท์อะไรเงี้ย I was feeling strange sensation เหมือนมีsense แปลกๆว่ะ Something didn't seem right เหมือนบางอย่างไม่ถูกต้องนะครับ didn't seem right นะครับ นะ didn't นะครับ seem right แปลว่าถูกต้องเนาะนะครับ ดูเหมือนจะถูกที่ถูกทาง แต่ถ้า didn't seem right แปลว่ามันเริ่มแปลกแล้วนะครับ คล้ายๆกับคำว่า strange นั่นแหละ เออ นะครับทุกคน มันเริ่มแปลกแล้ว แปลกตรงที่กูต้องมาเดินกลางถนนนี่แหละ <laughs> โอเค we see any house มีหิ่งห้อยนะครับ เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ ผมเหมือนเห็นหน้าต่างหรือเปล่า ทุกคนมันมองไม่เห็นจริงๆว่ามันมืดมากเกมอ่ะ โอเค after walking a little จากเดินมา I saw the house I decided to go there and ask for help นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะ decide to go there ask for help นะครับ ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากบ้านหลังนั้นยังไงล่ะ เฮ้ออันนี้คือเราเล่นในบทบาทเขาเรียกอะไรวะ เป็นการเล่าเรื่องของโอลิเวอร์นะตอนนี้นะครับ คือไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะตอนนี้หรือเปล่า It looks like a normal house ดูเหมือนเป็นบ้านธรรมดา but I didn't see anyone แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่บ้านนะเนี่ยก็อาจจะหลับหรือเปล่าแต่เปิดไฟทั้งหมดเลยเหรอ เปิดไฟไว้เลยเหรอ โอเค ฮัลโหลสวัสดีครับ โมชิโมชิโดนันโดเดส I knock on the door but no one answered เนี่ยไม่มีใครตอบกลับนะครับ I decided to go around behind the house ฉันเลยตัดสินใจที่จะไปดูรอบๆบ้านนะครับ โอเค let's go let's see about that เผื่อจะมีประตูหลัง <laughs> ผมชอบประตูหลัง <laughs> อะไรวะน่ะโอเค เออไม่มีแมลง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไฟกระพริบ โอ้พระเจ้า โอ้โอ้ มีทางเข้าด้านหลังครับ เกมมันมืดมาก There was an open door ประตูมันเปิดทิ้งไว้ I decided to go in ผมก็เลยตัดสินใจเข้าไปข้างใน I really need help ผมต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ถ้าไม่ต้องการนี่ผมไม่เข้านะ เออเนี่ยเราก็มาหาของซ่อม ปิดไฟได้ปะปิดไม่ได้ โอเค The house has strange energy เหมือนมีพลังงานบางอย่าง and the smell กลิ่น a horrible smell กลิ่นที่แย่มาก แย่ดิ อิวเขาไม่ได้กดชักโครกเอาไม่มีรอยอยู่นะครับ โอเค ถือว่าปลอดภัย ฮัลโหล โอ้โห ขยะขนาดนี้ไม่เหม็นก็แปลกฮะ Look at that trash ต้มยำกุ้งไม่ใช่ เหมือน <laughs> มาต้มยำกุ้งว่ะ <laughs> แต่ไม่ใช่นะครับ โอเค เหมือนมันจะไม่มีคนอยู่หรือเปล่า ประตูเล็กๆนะครับ The house really look abandoned บ้านนี้เหมือนถูกทิ้งร้างนะ abandoned นะครับ I need a phone to call for help โอเค ผมต้องใช้โทรศัพท์ Where's the phone? แล้วโทรศัพท์มันอยู่ไหนวะ ไม่มองไม่เห็นจริงๆนะทุกคน เกมมันมืดมากฮะ โอเค ผมต้องขึ้นไปด้านบนหรือเปล่า ช่วย go upstairs Hello เฮ้ย เสียงอะไรวะ Hello โอเค The smell was unbearable on the second floor กลิ่นนี่แม่งแทบจะทนไม่ไหวแล้ว There seemed to be something rotten นะครับ rotten ตัวนี้แปลว่าเน่าเสียนั่นเองนะครับ ต้องมีอะไรเสียหรือเปล่า เออใครเปิดประตูวะ ฮัลโหลสวัสดีครับ โอ้โห กูเห็นอะไรแดงๆ อย่าบอกนะว่า เกมอินดี้ โอ้ shit โอ้ผมจำภาพนั้นไม่เคยลืม ไม่ลืมแน่นอน กูตุยหรือเปล่า เอาแล้วสรุปกูตุยไหมเนี่ย I ran down the stair ผมเดินลงบันไดข้างล่าง but there was someone standing there แต่มันมีบางคนยืนอยู่ตรงนั้นกำลังรอผม waiting for me. He wore black clothes เขาใส่เสื้อสีดำและใส่หน้ากาก So I ran back upstairs again. ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่ง I was very scared. ตอนนั้นผมกลัวมาก I couldn't think straight. ผมไม่มีสมองผมโล่งไปหมดเพราะผมกลัว I decided to hide in the closet. ผมเลยตัดสินใจไปหลบในตู้เสื้อผ้า แล้วมันเกิดอะไรขึ้นโอลิเวอร์ โอลิเวอร์ Suddenly และณตอนนั้น I start to hear some footstep และหลังจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงเท้า <gasps> I was motionless. ผมแทบจะไม่ขยับเขยื้อน I could only see through a gap in the closet door. ผมแค่เห็นผ่านช่องแคบๆในตู้เสื้อผ้า Holy shit มันคือใคร ออกไปได้ไหม ไม่ออก อันนี้คือช่องแคบๆในตู้นะครับ ผมเป็นการเล่าเรื่องที่แม่งโคตรตื่นเต้นมาก เฮ้ย มีคนเดินมา ใครวะ ต้องเงียบไว้นะครับต้องเงียบไว้ทุกคน ฮัลโหล มุชิมุชิโดนันโดเดสเฮ้ย มันถือมีดว่ะทุกคน He holding a knife. Holy crap. ผมต้องออกไปหรือเปล่าวะ ช่วยกูแล้วสปัก jump scare แฮ่ อุ้ย press E ด้วยไง โอ้โห I decide to come out of the closet. ผมเลยตัดสินใจพุ่งออกมาจากตู้เสื้อผ้า I need to get away from there quickly as possible. โอเค ผมต้องรีบหนีไปให้ได้เร็วที่สุด ว้าว ว้าว ประตู ประตูหลังบ้าน Oh, the garage door was closed. I was trapped inside the house. มาไอประตูโรงรถปิด ผมถูกขังอยู่ในนี้ Oh shit. Oh shit. Oliver. The garage door open. เอามันเปิด เอาไอสัตว์สรุปปิดไม่เปิด ปิดหรือเปิด เปิดหรือปิด เอาไปทางไหนอ้า ผมวิ่ง กูวิ่ง โอลิเวอร์วิ่ง กูไม่ได้กลับมาเล่นเกมพวกนี้เลย โอเค I ran toward my car. ผมก็เลยวิ่งตรงไปที่รถของผม แล้วรถมึงอยู่ไหนวะ It felt like someone was watching me. แต่ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองผมอยู่ โอเค เดินตามเส้นถนนครับทุกคน ตามเส้นถนน กูติดอะไรปะวะ กูติดอะไรสักอย่างทุกคน เด้ เฮ้ยมันผมเดินไปไม่ได้นะ อันนี้ผมขยับอยู่ปะวะ โอเค เราน่าจะขยับอยู่นะ <laughs> ดูไม่ออก มันมืดมากทุกคน อะไร อะไร โอ้โหโอลิเวอร์แตก โอเค ด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาปล่อยผมให้มีชีวิตรอด He left me alive, but my life changed forever. แต่ว่าชีวิตผมก็ได้เปลี่ยนไปหลังจากนั้น As he cut my face, he said หลังอุ้ยจากที่เขาตัดหน้าผม I'm giving meaning to your life. ฉันให้ความหมายต่อชีวิตแก คือตัด I love seeing the landscape. ผมชอบเห็นพื้นที่ทุกที่ I love seeing sunlight reflecting on the plant. ผมชอบแสงสว่างที่มันสะท้อนกับพืชพันธุ์ นะครับ Now I live in the dark. ตอนนี้ผมต้องอาศัยอยู่ในความมืด Always hiding in the shadow. หลบภายใต้เงา นะครับ But I can't go out anymore หรือเปล่า So I said to myself. ผมเลยบอกกับตัวเองว่า คือมันโดนตัดหน้าไปแล้วเหรอโอลิเวอร์ So I said to myself. ผมก็เลยบอกกับตัวเองว่า อุ้ยโอ้โหหน้าโดนตัด โอ้โหโดนบาดครับ ผมก็เลยบอกกับตัวเองว่า ว่าอะไรโอลิเวอร์ What do you mean? What? สรุปมึงบอกอะไรอ่ะ แสงที่หายไปให้เสียงภาษาไทยโดย KVC Studio เป็นไงกันบ้างครับทุกคนนะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ กับซีรีส์เกมสุดหลอนสุดอินดี้นะครับ ที่ได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งกับ The Lights Went Out นะครับกับแสงที่หายไปสำหรับวันนี้นะครับนะใครที่ชื่นชอบผลงานนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ subscribe และ turn on notification ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ และต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเลยนะครับ Thanks for all of you watching guys and see you in the next time. Bye bye.